สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาอัปเดตความซนของหมาน้อยเนาะจ้ะเนาะ ของแก้วสามตัวกับแม่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ พุ่นน่ะ เอ้ยดื้อคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยยายหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะอาจารย์มาเบิ่งความซนของเพิ่นเนาะ เอ้ยดื้อคักพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะแพนด้าแพนด้า อืม พุ่นน่ะ ดื้อคักเนาะจ้ะพุ่นไก่น้อย มันเล่นอืม อืมอืม อืม อืม ดื้อคัก มันเล่น เออเรา ลอดลงไปยังลูกลงยลงไปอย่าลงไปมานี่ นี่นะจ๊ะเนาะ ดื้อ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  ดื้อ นะ นะนะ นะ ดื้อคักดื้อไงพ่อแม่เอ้ย นี่ครับ ปลานั่งหวานเนาะจ๊ะเนาะปลานั่งหวานกับปลาผักบุ้งเนาะจ๊ะเนาะ อีกหน่อยกำลังห้อง เขียดหน่อยกำลังห้องแง่งงองแง่งงง ยอดผักบุ้งน้องงามๆนะจ๊ะ นี่ก็นั่งหวานก็กำลังเริ่มงามแล้วจ้ะ นั่งหวานผักบุ้ง ผักเกษตรน้ำก็มี ไปใส่ล่ะไปใส่ล่ะมานี่เร็ว เตี้ยพาลูกมานี่ลูก เตี้ย มานี่เร็ว ปลามา นี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว นี่ใหม่กำลัง ฝนตกใส่กำลังสิ นั่นนะชุ่มฉ่ำนะจ๊ะกำลังสิ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็หน่อไม้ก็ออกนะจ๊ะอันนี้ก็ปลามันเพิ่นนะ ปลามันเพิ่นเสีย อากาศยามมื้อเช้าเนาะจ๊ะเนาะ เสียงนกเสียงกาฮ้อง มามามาพุ่นพุ่นพุ่น พุ่น พุ่นพุ่นสามสหาย มานี่แล้ว เตี้ยไปลูกพะนี่เตี้ย เตี้ย พาลูกไปไกล มานี่ลูกมา มา เร็ว ไปน้ำแม่มัน คลิปนี้ก็ไว้ตัวนี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามนะจ๊ะเนาะไม่ว่าสิเป็นประเทศไทยย่าย หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะให้ยายมาเนาะจ้ะเนาะ ให้อยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนเนาะจ้ะเด้ออย่าเก็บอย่าไข่อย่าจน ล่ำล่ำเลยรวย ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีจ้า เดี๋ยว